ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับคลิปใหม่ของเพจเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะครับ เอ่อ วันนี้จะมา บอกวิธีการคิดสูตรของเงินที่จะได้จะเสียในการเล่นนะครับ ว่า เล่นแล้วเราได้เราเสียเท่าไหร่ยังไงตามที่เลขที่เพจให้ไปนะครับ เอ่อ ผมขอยกตัวอย่างเป็นของงวดที่แล้วนะครับ เอ่อ ดังนี้นะครับ เอ่อ ผมให้เลขวิ่งไปหนึ่งกับแปดนะครับ แล้วก็เลขรองคือศูนย์แล้วก็สี่แล้วก็ห้านะครับ เอ่อ ส่วนอย่างที่บอกไปนะครับ คือเลขการรองกระเด็นเนี่ย เพื่อนๆคน ทุกคนอาจจะ จับไม่เหมือนกันหรือหรือว่าจะจับแตกต่างกันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะหรือใครอาจจะเอามาจับทั้งหมดเลยแล้วเล่นก็ได้นะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ เอ่อคือจับทั้งหมดทุกตัวเลยนะครับ จะเป็นดังนี้นะครับ คือ เอ่อเล่นเป็นบนกับล่างรวมกันเลยนะครับ ทั้งหมดจะเป็น สี่สิบสี่ หางครับ ถ้าเป็นบนอย่างเดียวก็ยี่สิบสองล่างอย่างเดียวก็ยี่สิบสอง สองอันบนล่างก็จะเป็นสี่สิบสี่หาง จำนวนเงินที่เล่นนะครับ คือ ตัวลอยจะเล่นตัวละตัวละหนึ่งร้อยนะครับ ทั้งบนทั้งล่าง ส่วนสองตัวจะเล่นตัวละยี่สิบทั้งบนทั้งล่างครับ ผลก็คือ ถ้าบนบนหกร้อยนะครับ ข้างล่างหกร้อยรวมกันก็คือ หนึ่งพันสองร้อย สำหรับงวดนี้ที่ออกนะครับ คือลอยหนึ่ง ได้ข้างบนนะครับ แล้วก็หนึ่ง ห้าหนึ่งนะครับห้าหนึ่ง ได้สองตัวนะครับสองอันนี้ ได้รวมกันนะครับ คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ลบต้นทุนไป หนึ่งพันสองร้อย เหลือสามร้อยนะครับ อันนี้คือเล่นทุกตัวเลยนะครับ ไม่ได้ตัดตัวใดตัวหนึ่งออกนะครับ ซึ่งเพื่อนๆ อาจจะตัดตัวใดตัวหนึ่งออก ซึ่งเป็นตัวที่ไม่ถูก ยอดรายยอดยอดรายรับก็จะมากขึ้นนะครับ แตกต่างกันไป หรือเลขลอยใครอาจจะเล่นมากกว่าหนึ่งร้อยจะเป็น หนึ่งพัน อะไรอย่างนี้ครับ ตัวนี้ก็จะมากขึ้นไปนะครับ ตัวนี้รายรายรับตัวนี้ก็จะได้มากขึ้นไป ผม คิดสูตรมาให้คร่าวๆดังนี้นะครับ เเป็นประมาณว่า ถ้าเล่นลอยอย่างเดียวนะครับ บนล่างตัวละร้อย สี่ตัวนะครับ มันก็คือ หนึ่งกับแปดข้างบน แล้วก็หนึ่งกับแปดข้างล่างลอยหนึ่งกับลอยแปดนะครับ ตัวร้อยก็จะเป็นสี่ตัว ซึ่งถ้าเกิดออกมา ออกหนึ่งกับออกแปดมาเราจะได้เจ็ดร้อยแล้วเราจะบวก เท่ากับว่าเราหักลบต้นทุนแล้วเราจะได้บวกอยู่สามร้อยแต่ถ้าออกบนมาอย่างเดียวอย่างงวดนี้นะครับที่ออกหนึ่งมาตัวเดียวเราจะติดลบหนึ่งร้อย อ่าถ้าเราถ้าออกล่างมาตัวเดียว เราเท่ากับเท่าทุนนะครับแต่ถ้าเกิดงวดใดงวดหนึ่งออกมาทั้งสองตัวนะครับเราจะได้ อ่า สามร้อยอันนี้ในกรณีที่ไม่รวมเบิ้ลนะครับถ้าเกิดข้างบนออกสมมุตินะครับถ้าเกิดข้างบนออกหนึ่ง หนึ่งข้างล่างออก อ่า แปด ศูนย์เราจะเท่ากับว่าข้างบนเราจะได้เพิ่มอีกอีกเท่าหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะมากขึ้น อันนี้ในกรณีเลขลอยนะครับ ส่วน บรรทัดล่างนี้ก็จะเป็นการเล่นที่ ทั้งหมดทุกตัวเลยนะครับคือสี่สิบสี่หางแล้วไม่ได้ตัดตัวไหนออกเลยนะครับ สี่สิบสี่หางนะครับ ถ้า เราเล่นนะครับแล้วสี่สิบสี่หางออกแค่ ตัวลอยอย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดเราลอยบน ถูกลอยบนอย่างเดียวนะครับ เราจะติดลบอยู่เก้าร้อย ถ้าออกลอยล่างอย่างเดียวครับเราจะติดลบแปดร้อยอันนี้ในกรณีที่ไม่ถูกสองตัวแต่ถูกลอยแค่หางเดียวนะครับ ส่วนถ้าเกิด ตัวลอยออกทั้งสองตัวเลยครับ เราแต่สองตัวเราไม่ออกนะครับเราจะติดลบอยู่แปดร้อย แต่ถ้าในกรณีที่สองตัวเราเกิดเข้าเมื่อไหร่นะครับ ผลของเราจะเป็นบวกทันทีนะครับอย่างเช่น ตัวลอยเข้าหนึ่งตัว แล้วก็สองตัวเข้าหนึ่งตัวนะครับ เราจะได้เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย กับ หนึ่งพันหกร้อย ขึ้นอยู่ว่า เข้าของลอยบนหรือลอยล่างนะครับผลลัพธ์ก็จะออกมาอย่างนี้นะครับคือบวกสามร้อยกับบวกสี่ร้อยขึ้นอยู่ว่าจะเข้าลอยบนหรือลอยล่าง แต่ถ้าเกิดเข้าลอยสองตัวแล้วก็ สองตัวถูกทั้งบนทั้งล่างนะครับเราจะบวกอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ก็คือเราจะได้ สามพันหนึ่งร้อย ลบด้วย หนึ่งพันสองร้อย เราจะได้บวกอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย แต่ถ้ากรณีที่เลขลอยไม่เข้าแต่สองตัวเราเกิดจับเข้านะครับ เราจะได้บวก หนึ่งพันสองร้อย นะครับถ้าเกิดในกรณีที่สองตัวเข้าอย่างเดียวนะครับเราจะได้ หนึ่งพันสองร้อย ถ้าเกิดสองตัวเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเราจะได้ หนึ่งพันสองร้อย ใช่ถ้าเกิดเรา สองตัวเข้าแค่บนอย่างเดียวหรือล่างอย่างเดียวเราจะเท่าทุนนะครับ สรุปง่ายๆเลยครับคือ เอ่อการเสียเรามีเสียอยู่ สี่ทางนะครับคือ เสียทาง เลขลอยที่เลขลอยเข้าอย่างเดียวกับไม่เข้าเลย ครับก็คือจะมีหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ตัวนี้ครับ ส่วนการการรับนะครับรายรับเราจะเห็นว่ามากกว่านะครับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและอีกสองอันคือเท่าทุนนะครับอันนี้คือในกรณีที่ไม่ได้ตัดตัวใดออกเลยนะครับ เห็นไหมครับว่า เปอร์เซ็นต์ในการที่เราจะได้ครับมันมากกว่าที่เราจะเสีย ซึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณครับว่าเราจะเลือก เอ่อตัดตัวไหนออกจับคู่ไหนนะครับอะไรอย่างนี้ เอ่ออันนี้ ผมขอให้ใช้วิเป็นใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะครับเพราะว่าผม ได้ลองคิดคร่าวๆขึ้นมานะครับโดยคิดที่ แบบไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับซึ่งก็จะเห็นออกมาประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเราเสียนะครับ ก็จะเสียแค่ หนึ่งพันสองร้อย เท่านั้นครับไม่ไม่ไม่เกินจากนี้นะครับ อย่าง หวยก็คือบอกอยู่แล้วครับ การลงทุนการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง มีได้ก็ต้องมีเสียนะครับ แล้วแต่แล้วแต่โชคแล้วแต่ดวง แต่จะจากที่สูตรของผมที่ผมให้ไปนะครับ เปอร์เซ็นต์การได้มากกว่าเสียครับรับประกันครับ แล้วพบกับคลิปต่อไปนะครับคือ คลิป สูตรนะครับเออสูตรสูตร เลขที่จะเอาไปแทงกันในงวดวันที่หนึ่งกุมภาครับ ติดตามรับชมในคลิปหน้าครับคลิปนี้ เอ่อเอ่ออย่าลืมเอ่อเพื่อนๆท่านใดที่รับชมอยู่ติดตามกดติดตามที่ YouTube นะครับกด Subscribe ที่ YouTube ด้วยนะครับแล้วก็เข้าไปกดถูกใจที่เพจเฮงเฮงเฮงรวยรวยได้นะครับ ครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณครับ